ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น แจกฟรี ห้าร้อย แอดไลน์ แอท อาร์ บี แปดแปด เลิฟ ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบเอ็ด คัมแบ็กสู่เล้าไก่มูรินโญ่สนใจยืมเอริกเซนร่วมทัพสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อกีฬาของอิตาลีระบุว่าโชเซ่มูรินโญ่กุนซือของสเปอร์สนใจยืมตัวคริสเตียนเอริกเซนมาร่วมก๊วนในช่วงเดือนมกราคมนี้แต่การเจรจาไม่คืบเท่าไหร่เพราะว่าติดเรื่องค่าเหนื่อยของตัวนักเตะโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์สโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจจะยืมตัวคริสเตียนเอริกเซนกองกลางของอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพโดยสัญญาที่มีผลจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อกีฬาชั้นนำของอิตาลีโดยเอริกเซนไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้กับอินเตอร์มากเท่าที่ควรนับตั้งแต่ย้ายจากสเปอร์ไปอยู่กับที่นั่นโดยค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทในช่วงกลางฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับจะทำให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงสนใจจะเอาเขาไปร่วมทัพเพราะว่ามาริซิโอ โปเชติโนเทรนเนอร์คนใหม่ของที่นั่นชื่นชอบฝีเท้าของนักเตะชาวเดนมาร์กตั้งแต่ได้ร่วมงานกันที่ไก่เดือยทองแล้วนะครับกระทั่งล่าสุดสกายสปอร์ตอิตาเลียก็ระบุว่าโชเซ่มูรินโญ่อยากได้ตัวเอริกเซนมาร่วมทัพเช่นเดียวกันเพราะชื่นชอบความสามารถในการจบสกอร์และก็การปั้นเกมของแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้แหละครับโดยที่สเปอร์กับอินเตอร์มิลานเจรจากันไปบ้างแล้วนะครับแต่การพูดคุยระหว่างทั้งสองทีมยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่หลังจากที่ปัญหาเรื่องที่เอริกเซนรับค่าเหนื่อยกับอินเตอร์มิลานสูงถึงฤดูกาลละ เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทเลยแหละครับ สื่อยันโอซิลได้ทีมใหม่แล้วเซ็นสัญญา สาม ปีครึ่ง บายบายไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลเมซุตโอซิลได้สโมสรใหม่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ ดี ซี ยูไนเต็ด นะครับหลังจากยืนยันโอเคซบทีมดังตุรกีด้วยสัญญา สาม ปีครึ่ง เอ็น ที วี สปอร์ตสถานีโทรทัศน์ของตุรกีรายงานข่าวว่าเมซุตโอซิลอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมันตัดสินใจอำลาอาร์เซนอลไปอยู่กับเฟเนบาเช่โดยจะเซ็นสัญญากับทีมดังแห่งแดนไก่งวงจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยก่อนหน้านี้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพิ่งมีข่าวออกมาว่า ดี ซี ยูไนเต็ด ทีมดังแห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีไปร่วมทัพแต่สุดท้ายกลายเป็นเฟเนบาเช่ที่จะได้ลายเซ็นของตัวนักเตะไปครอบครองแหละครับโดยโอซิลย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับไอ้ปืนใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสาม โดยช่วงแรกก็เป็นกำลังสำคัญของสโมสรนะครับและก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ สาม สมัยจนได้รับสัญญาฉบับใหม่ซึ่งรับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบสี่ ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยแหละครับในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ตามหลังจากต่อสัญญาไปแล้วนั้นกองกลางเชื้อสายตุรกีเริ่มฟอร์มตกไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้หลุดจากตัวจริงในยุคของอูไนเอเมรี่ต่อด้วยสมัยของมิเกลอาร์เตต้าส่วนผลอาร์เซนอลพร้อมโละทิ้งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แหละครับ สื่อปูดคล็อปติดต่อเอ็มบัปเป้หวังดึงร่วมทีมลิเวอร์พูล สื่อแดงกระทิงดุรายงานข่าวว่าเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่แห่งถิ่นลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าติดต่อกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงของปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยหวังจะใช้สาริกาลิ้นทองหว่านล้อมให้ตัวนักเตะใจอ่อนย้ายมาร่วมเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์นะครับเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลพยายามจะติดต่อกับคีเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าฟอร์มร้อนแรงของปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องโดยหวังจะดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมให้ได้จากการเปิดเผยของสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศสเปนนะครับโดยสตาร์ลูกหนังชาวฝรั่งเศสเป็นนักเตะที่ได้รับการยกย่องว่ามีศักยภาพที่พัฒนาขึ้นมาพร้อมเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในอนาคตแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดและก็ลีโอเนลเมสซี่นะครับซึ่งตอนนี้ทั้งสองกำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายระหว่างอาชีพการค้าแข้งของพวกเขาแล้วโดยเอ็มบัปเป้เป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่นำฝรั่งเศสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด โดยเขาซัดไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับอีกเจ็ดแอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ สิบแปด เกมในฤดูกาลนี้และเจ้าตัวกำลังได้รับความสนใจจากหงส์แดงลิเวอร์พูลและก็ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในการกระชากตัวนักเตะไปร่วมทีมนะครับโดยสปอร์ตรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลมีภาษีที่เหนือกว่าราชันชุดขาวนะครับเนื่องจากคล็อปมักจะติดต่อกับเอ็มบัปเป้มาโดยตลอดโดยหวังที่จะโน้มน้าวใจให้เขาตัดสินใจเลือกย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งหากสำเร็จก็จะทำให้ฝันของนายใหญ่เลือดดอยเป็นจริงเพราะนักเตะจะช่วยทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลน่ากลัวยิ่งขึ้นเมื่อได้ประสานงานกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและก็ซาดิโอมาเน่นะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ